ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้ย ดูค่ะ ดูวุ่นวายอะไรเนาะ <laughs> ทำไมตุ๊กตาเยอะจังเลยคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ ทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ เออตื่นเช้าขึ้นมาเด็กหญิงบิเดียก็อาบน้ำนี่แหละค่ะ มาเล่นกับตุ๊กตาไหนขอดูตุ๊กตาหน่อยค่ะ เอาตุ๊กตาสวัสดีคุณลุงคุณป้าทำยังไงลูก ทุจ้าทำยังไงคะ มือ ฮะ บิเดีย ทุจ้าทำยังไงลูก โน่นป๊าป๊าเรียกไปกินข้าวแล้วป๊าป๊าไปกินข้าวแล้ว โอ้ยนุ่นป๊าป๊าสวัสดีค่ะ ทุจ้า คุโจ เอาไปกินข้าวกับป๊าป๊าก่อนเร็วๆไป ไป ไป โอ้ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เออวันนี้เราก็จะพากันไอ้นี่ค่ะ กินข้าวเช้าค่ะ ไปเราก็จะพาน้องบิเดียไปไอ้นี่ค่ะ แจ้งชื่อที่ไอ้
ขนมปังขนมปัง
ไอ้อำเภอค่ะ เอาชื่อใส่ทะเบียนบ้านที่อำเภอค่ะ แล้วก็จะพากันไปเดินตลาดนัดค่ะ
Broodje?
เออตลาดนัดที่ในเมืองอะค่ะ ไอบิเดีย เดี๋ยวจะพาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวในเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ วันนี้เป็นยังไง <laughs> ที่กาฬสินธุ์ไม่ได้ไปนานแล้วค่ะ
En sorry?
เออ พากันกินข้าวก่อนค่ะ เออ ไปกินข้าวก่อนป้าป่า Even eten นี่ป้าป้าทำขนมปังให้ค่ะนี่ นี่ก็เป็นนี่แหละค่ะเนาะในครัวในบ้านกิฟต์ค่ะ <laughs> ก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนค่ะโน่นจะแม่ก็กำลังยุ่งวุ่นวายอยู่ค่ะ เตรียมเอกสารค่ะ เออจะไปแจ้งเด็กหญิงบิเดียเข้าทะเบียนบ้านค่ะเนาะเออเอากินข้าวก่อนลูกนี่ป๊าป๊าโรเบิร์ตก็ทำไอ้นี่ค่ะ ขนมปังแล้วก็แฮมค่ะ ให้ บิเดียค่ะป๊าป๊า Heb je al gegeten?
Ja, ja, lekker.
Ontbijt. เออ
Muesli.
โรเบิร์ตก็ไอ้นี่นะคะ ก็กินข้าวไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ป่ะ ป๊าป๊าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยเอาเนี่ยยายมาแล้วเดี๋ยวเราจะไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะไอไปขึ้นรถนะคะ น้องบิเดียกินข้าวเสร็จก็จะไปขึ้นรถไปในเมืองค่ะ เดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวในเมืองกาฬสินธุ์กันค่ะเนาะไปค่ะขึ้นรถก่อนเออเดี๋ยวจะพา เด็กหญิงบิเดียไปเที่ยวตลาดในเมืองก่อนค่ะวันนี้ เออไปค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะอู้เสียงนกเยอะมากเลยค่ะ นกกระจอกเยอะมากเลยจ้ะ นี่ นี่แหละค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านค่ะ ดอกมะม่วงเต็มเลยจ้ะตอนนี้ เดี๋ยวมะม่วงก็ออกค่ะใกล้จะสงกรานต์แล้วค่ะ ดกมากเลยจ้ะต้นนี้ค่ะ เข้ามาถึงในเมืองจ้ะโรเบิร์ตมาเห็นกางเกงมวยไทยค่ะนี่จะซื้อให้น้องบิเดีย
Thai boxing.
Thai boxing แล้วก็ลูกบอลค่ะ
Thai boxing.
นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองค่ะเนาะในเมืองกาฬสินธุ์ที่กิฟอยู่นี่แหละค่ะ นี่จ้ะนี่ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไปไอ้นี่ค่ะเพิ่งจะจอดรถค่ะกิฟไปทำฟันมาค่ะ คุณหินคุณ เดี๋ยวจะพาน้องบิเดียไปที่อำเภอค่ะ ไปเอ่อไปโน่นเลยค่ะ ไปทำธุระที่อำเภอ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เอาอันนี้เหรอคะ
ให้ยายดู
ให้ยาย โอเค โอ้ยกางเกงสวยมากเลยค่ะอุ้ย Thai boxing <laughs> เออ นี่ค่ะ เรามาถึงอำเภอแล้วค่ะ ไปน้องบิเดียเข้าไปค่ะเออเดี๋ยวก็เอาบิเดียเข้าไป อันนี้ก่อนค่ะ ทะเบียนบ้านก่อนค่ะ นี่ค่ะคนเต็มเลย เราออกมาจากอำเภอแล้วค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ เอกสารก็ไม่เยอะเลยค่ะ ใช้สำหรับเอไอ้นี่ค่ะเนาะแจ้งย้ายเอแจ้งชื่อบิเดียเข้าทะเบียนบ้านค่ะ ก็มีสำเนาบัตรประชาชนของพ่อกิฟค่ะ แล้วก็ ไอ้นี่ค่ะ แล้วก็ของกิฟค่ะอ่าแล้วก็ใบเกิดน้องบิเดียค่ะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ก็เอามาด้วยค่ะเออเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวตลาดก่อนค่ะ นี่จะตลาดทุ่งนาทองค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นี่บรรยากาศค่ะของขายเยอะมากค่ะ <laughs> บิเดียง่วงนอนแล้วจ้ะโดนแดดจะหลับแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้ามาเที่ยวในตลาดสดก่อนค่ะ ตลาดนี้ก็ใหญ่ค่ะ เป็นจังหวัดตลาดของ เมืองกาฬสินธุ์เลยค่ะอ่ะเดินไปเลยยาย เออ โอบาบิเดียฮัลโหล ง่วงนอน เฮ้ยบิเดียง่วงนอนแล้ว นี่จะมาซื้อไก่ก่อนค่ะ นี่ไก่เหนียวค่ะ ตัวละร้อยยี่สิบบาทค่ะ นี่สดๆเลยค่ะเนี่ย ซื้อไปสองตัวไปต้มยำค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดค่ะ ตลาดทุ่งนาทองจ้ะใหญ่มากเลยค่ะเนี่ยผลไม้ก็เยอะค่ะ เต็มเลย แม่ค้าก็เยอะค่ะนวลขายทุกอย่างค่ะนี่ โนนค่ะโรเบิร์ตไปถ่ายกบจ้ะนน ไม่เคยเห็นกบไม่เห็นเคยเห็นปลาไหลค่ะนน กบจ้ะ นี่ ปลาไหลค่ะเลิก พี่จะเห็นกบไหมโนนค่ะแอนโนไม่เคยเห็นปลาแห้งค่ะ <laughs> โนนจะถ่ายรูปใหญ่เลยค่ะนน Lekker อาโน droge vis
Ik ga dat niet proberen.
เอีย แอนโนอยากซื้อปลาไปกินค่ะ อืมอู้ตลาดบ้านเราของเยอะแยะค่ะเนาะ ของต้มยำค่ะ ผลไม้เยอะแยะเลยบิเดียของเยอะไหมคะ อ่ะ lopen We gaan lopen Ja.
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะนอนขายทั้งเสื้อผ้าทั้งของกินเยอะแยะค่ะ นี่ค่ะมะนาวโอ้ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ พริก เยอะแยะเลย นี่นะคะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะโอ้ยพริกไทยเนาะอยากเอาไปผัดเอ๊ะ ผัดฉ่าเนาะคุณน่ะยี่สิบบาทถูกมากเลยเนาะเฮลคุณกบ twintig บาทเลย twintig บาทมา อืม โอ้ยแม่ค้าเต็มเลย ไปบิเดียโอ้ยบิเดียก็ง่วงนอนจ้ะ ฝั่งนู้นเป็นไอ้นี่ค่ะ เป็นพวกพวกเสื้อผ้าค่ะฝั่งนู้น นี่แหละค่ะกิ๊บมาในเมืองก็ต้องมาที่นี่ค่ะ มาตลาดนะจ๊ะ มาหาของกินค่ะ เออ นี่เดินนู่นเลยค่ะ ยาวไปยันนู่นเลยค่ะ เต็มเลย นี่ ดักแด้โรเบิร์ตเอาดักแด้วะ กินเป็นไหม
กินเป็นไหม
กินเป็นไหมนี่
กินเป็นไหม
snake เจโรเบิร์ตบอกว่า
Leo en snack.
เออเดี๋ยวบอกแม่มาสื่อป่านี่ เดี๋ยว snake เจเออ ไปมาคานเอฟเฟนดาไกกัน
Hier. Eggplant.
อืม เอ๊ะ
twintig baht.
โอ้โรเบิร์ตบอกว่ามะเขือถุงละยี่สิบบาทจะมะเขือเปราะโอ้ยที่เนเธอร์แลนด์เท่าไหร่ <laughs> เนเธอร์แลนด์
twintig euro.
<laughs> สามลูกเท่าไหร่ โอ้ยสามยูโรสี่ยูโรจ้ะ นี่ค่ะพริกโอ้พริกก็ถูกๆค่ะถุงละยี่สิบบาทจ้ะนี่ ถูกมากเลยค่ะ โอ้โหเต็มหมดเลย โอ้ยโรเบิร์ตมาดูนี่โรเบิร์ตก็มาเฮฟันเฮียใกล้กัน กัสก็มาเดี๋ยวพาโรเบิร์ตมาดูแมงค่ะแมลงนี่ดีฟินอย่าเลิกนี่ใกล้กัน อืมดักแด้จ้ะ <laughs> จิหลีดก็มีเป็นตะแซ่บค่ะฟ้าจิหลีด ปักหลายเลยวะ ชอบไหม ถ่ายรูปแล้วโรเบิร์ต <laughs> ถ่ายรูปแล้วค่ะเออทั้งรูปทั้งถ่ายรูปจ้ะ
กินเป็นบ่ล่ะ
โอ้ยกินว่าเป็นยายเพิ่นอันหังมักถ่ายแต่รูป <laughs> เออ เอาไหมเอาสักกองไหม กินเป็นไหม
เป็นอยู่ว่า
<laughs> เอาไหมวิวเอตันพอเบียร์
Vandaag niet.
<laughs> นี่ถุงละจักบาทค่ะนี่
ไอ้ถุงละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
แม่น
เอาจักถุงนะ เอาอ่อนด้วยนี่ถุงน้อย
เออเลือกอะไร
หวานมันมาหวานหวาน
แม่นครับ ไอ้มันตามฤดูกาลครับมันสิมีไอ้หน้าแล้งเฉพาะหน้านี้แหละครับ
นาแรก บิเดียร้อนค่ะนี่ร้อน เย็นไหมบิเดียเย็นดีไหม Beter ค่ะ beter เออเย็นดีค่ะบิเดียร้อนค่ะนี่ ร้อนมากเลยค่ะวันนี้เออ ป๊าป๊าก็เลยเอานี่ค่ะ น้ำเย็นใส่หลังให้ชอบมากเลยค่ะ นี่ค่ะกิบอยากกินลูกชิ้นนี่จ้ะอยู่เนเธอร์แลนด์ค่ะไม่ได้กินเลย <laughs> ลูกชิ้นแดงเนี่ยจ้ะไส้กรอกแดงๆเนี่ยจะเอาซื้อไปค่ะ นี่จ้ะพี่เอาถุงนี้ค่ะ แล้วก็เอาเอเอถุงนั้นแหละจ้ะที่บอกอะค่ะ
ครับ
เออเนี่ยแหละค่ะ อันนั้นแหละค่ะ ลูกชิ้นกรอบค่ะ เออแล้วก็ลูกชิ้นปลาด้วยจ้ะพี่ถุงหนึ่งค่ะเออนั่นแหละค่ะ พาบิเดียมาเที่ยวบิ๊กซีก่อนจ้ะนี่ค่ะบิ๊กซีกาฬสินธุ์ค่ะ นี่ โรเบิร์ตกับแอนโนอยากพากันมากินไอไอศครีมกินไอ้นี่ค่ะ ดื่มกาแฟกาแฟกันค่ะ โอ้เย็นดีจ้ะน้องบิเดียร้อนค่ะจนได้เอาน้ำเย็นไอ้นี่ประคบเลยค่ะ ร้อนอากาศร้อนมากเลยค่ะ วันนี้น่าจะสามสิบกว่าองศาโน่นเลยค่ะ นี่บิ๊กซีกาฬสินธุ์จ้ะเนาะ โอ้เย็นสบายค่ะ ของเยอะจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวเขาจังย่างไปกินข้าวกันเลยพ่อเออนี่ ถ่ายบรรยากาศที่บิ๊กซีกาฬสินธุ์ให้ทุกคนดูก่อนค่ะบิเดียชอบอ้าเปล่า <laughs> ได้ขี่รถเข็นนะคะ โอ้ยเย็นสบายค่ะในบิ๊กซี เย็นไหมบิเดีย โอ้ยบิเดีย อยู่ข้างนอกไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ วันนี้น้องบิเดีย ร้อนมากค่ะ Vandaag is buiten te warm, hè? Veel te warm vandaag.
Heel warm.
อืม
Hot, hot, hot.
<laughs> Hot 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 เลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ food court แล้วค่อยมาไอ้นี่ค่ะ หนูอยากได้อะไร เสื้อผ้าเหรอ
นี่อันนี้อันนี้เป็น
ฮะ บิ๊กซีพูดสิบิ๊กซี <laughs> นี่ค่ะ พากันหิวข้าวจ้า แล้วก็มาที่ food court เนี่ยค่ะเนาะก็พากันสั่งนี่แหละค่ะ สั่งอาหารค่ะ มากินกันค่ะโอ้ยบิเดียอยากกินอะไรคะ ได้โอ๊กมวยโอ้บิเดียอยากเล่นแต่ของเล่นค่ะ
Ook mooi. Die is heel mooi.
นี่ค่ะบรรยากาศที่
Auto.
food court กันเนาะโอ้ยของกินเยอะค่ะ อืม เอา นู่นอาหารตามสั่งก็มีจ้ะนู่นพากันถือมาละ นี่ค่ะ ของกิฟสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อจ้ะถ้วยละห้าสิบบาทค่ะ น่าทานมากค่ะ นี่ตั้งหลายอย่างเลยค่ะอุ้ยก๋วยเตี๋ยวปลาก็มีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยค่ะโน่นเย็นตาโฟก็มีค่ะ ของกิฟสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาจ้ะอร่อยมากเลยค่ะ ชิมไปแล้วค่ะ อันนี้ของน้องค่ะกะเพราเนาะของโรเบิร์ตกินผัดไทยค่ะนี่ ผัดไทยกุ้ง เออ นี่บิเดียกินอะไรเนาะบิเดียบิเดียสั่งหมูทอดให้ค่ะ เออหมูทอดข้าวเหนียวค่ะ
Water.
ของแอนโนอะไรคะของแอนโนข้าวผัดอีกแล้วนะสิ วัน นี้ข้าวผัด
Fried, fried rice with pork.
หมู วันนี้ข้าวผัดหมูจ้ะไม่กินไก่เพราะว่าไก่หมดค่ะอืมถ้าไก่ไม่หมดก็จะกินไก่นั่นแหละค่ะ
Emilia ook?
ของแม่ก็กะเพราค่ะเนาะของพ่อก็กะเพราค่ะกะเพราทะเลค่ะแต่ปอบิเดีย นูนจะกินข้าวเหนียวค่ะบามบาม อ๋อ
Zep, zep, zep.
สั่งไอ้นี่ค่ะ ผัดไทยหมูทอดค่ะ ผัดไทยหมูทอดมาให้บิเดียค่ะเนาะไม่มีเมนูหมูทอดค่ะ ก็เลยสั่งไอ้นี่นะคะมาให้เขาค่ะอืม yummy yummy กินข้าวเหนียวเก่งเก่งค่ะนะ <laughs> กินแต่ข้าวเหนียว กินแต่ข้าวเหนียวจะบิเดียมาอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ อืม โอ้ยลูกแม่จริงๆค่ะนนท์แต่แต่ข้าวเหนียวจะยายก็ถูกใจยายเลยค่ะ <laughs> เออ
Mosquitoes. Mosquitoes.
ใกล้ใกล้ใกล้เต็มปัก
Oh.
นี่หมูทอดบิเดียอะไรกัน
They li- they li-
มันมันเข้าตรงไหน
they like me.
เราเปิดประตูออกใช่ไหม
Yeah, yeah.
อ่ามผู้โชแม่เบิ่งกินแต่หมู
I think.
<laughs> เอาเขาใส่น้ำบิเดียมันสิบ่อิ่ม ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากค่ะก็แซ่บมากจากก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เบิร์กินน้ำบอล
นี่สองจานแล้วจะน้องกิฟ กะเพราเนื้อเอ้ย กะเพราทะเลบ่ กะเพราทะเลสองจานแล้วจ้ะอร่อยมากค่ะ ข้าวเจ้าเฮ็ดแซ่บเนาะอยู่นี่เนาะ อืม สาม <laughs> เบิ่นไม่ได้ดอก
กินอีกก็ได้เด้อล่ะแม่
<laughs> ขึ้นมาเลยบิเดีย นี่ค่ะบิเดียมาเจอของเล่นแล้วค่ะ นี่ค่ะ พอทานข้าวเสร็จค่ะนี่บิเดียเห็นของเล่นแล้วค่ะนี่ขอเล่นก่อนค่ะ อ่ะหยอดเหรียญป้าปาหยอดเหรียญตีนบาทตีนบาท
Waar?
ตีน เฮฟเยแคล
Ja, waar, waar weer?
<laughs> เอาหาที่หยอดไม่เจออีก <laughs> โอ้ยไม่ได้ไปหรอกบิเดียไม่มีที่หยอด น้ำมันหมด
Ja? Nee. Ja?
เออได้แล้ว เอาไปเลย
Ja, rij je maar.
พุทโช ว้าวบิเดียเอาหมวกมาจากไหน
เดีย สวยไหม
โอ้โห
สวยไหมลูกสวย
ให้ยายซื้อให้เลย <laughs> โอ้ยายจะซื้อให้โอ
ยายซื้อให้สวยไหม สวยไหม้
ยายซื้อให้เลยไหนยายใส่สวยมาก
อ่าอ่า สวยมากเลย
โอ้ต้องซื้อแล้วล่ะยาย
ไว้พอดีเลยพอดีเลยสวย
ไหนพอดีไหม พอดีป่ะยาย
พอดี
เออเอาตัวนี้ละเอาตัวนี้ละหนูกับมาคือกันไหนหันมาดูหน่อยยายเอาเอาข้างหน้ามาดูนี่จะสวยสวยค่ะตัวนี้วิเดียพอดีเลยลูกโนนค่ะแอนโนก็ได้รองเท้าจ้ะหาซื้อรองเท้าแตะค่ะ โอ้วิเดีย <laughs> วิเดียอยากได้รองเท้าไม่เต็มเลยนี่ป้าดโนนค่ะรองเท้าเด็กๆน่ารักมากเลยค่ะที่บิ๊กซี นี่จ้ะกิฟอยากได้รองเท้าค่ะ <laughs> ไม่รู้จะซื้อคู่ไหนกันนี่ พอดีไหม มวยวะ เป็นจะมวย
สวยสวย
สวยสวยไหมเอ๊ะเป็นตะรึก <laughs> นี่จะเอารองเท้าไปสักคู่กับไปใส่ โรเบิร์ตบอกว่าสวยสวยเออเอาคู่นี้แหละค่ะเอาแม่ก็ได้ บิเดีย บิเดียไก่ บิเดียเจ้า บิเดียเจ้าคู่นี้เหรอโอ้ย อันนี้มันใหญ่ลูกจะใส่ยังไง โอ้ยเอาใส่เข้าไปเอา ยืน
Heel groot.
ยืน โอ้ย เอาใส่เข้าไป มันไม่ใช่ของเด็ก นี่ของมาม่าพอดีแล้ว
Lydia.
โอ้ยไม่ได้ลูกอันนี้ของมาม่าของมาม่า ไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์กันมาแล้วจ้ะนนจะบีเดียเขาปั่นจักรยาน <laughs> รอบบิ๊กซีเลยค่ะนี่สงสัยจะชอบจักรยานแล้วล่ะค่ะนี่อ้าว
Oh.
บีเดีย ชนของพ่อลูกโอ้ ไป ป๊าป๊าซื้อให้ไหมนี่ป๊าป๊า
Je moet ook kijken waar je fietst.
เออ
Goed kijken.
มาเตียวป๊าป๊าโกฟอพี่เดีย Ik denk dat vind Big C leuk hoor. ค่ะทุกคนวันนี้เราก็พากันช้อปปิ้งค่ะที่บิ๊กซีค่ะ ก็ได้เสื้อค่ะ ได้เสื้อแล้วก็นี่แหละจ้ะ <laughs> รองทองรองเท้าค่ะเออแล้วก็นี่ค่ะแพมเพิร์สของน้องบิเดียค่ะ เด็กหญิงบิเดียก็อยากได้จักรยานค่ะ แต่ว่าไม่ซื้อให้ค่ะ เพราะว่าเราอยู่แป๊บเดียวเราก็กลับเนเธอร์แลนด์กันเนาะก็เขาก็โตแป๊บเดียวด้วยค่ะ เอาจักรยานเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาที่เนเธอร์แลนด์ก็ได้ลูกฮะอันนี้หนูก็โตแล้วค่ะอืมเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วฮะค่ะคลิปก็หวังว่าไอ้นี่ค่ะ ทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะเนาะเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะ เอ๊ะคนบ๊ายบายเซ็กันนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเอ๊ะบ๊ายบายค่ะก่อนบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ
<laughs> บ๊ายบาย